บ้านหกห้องนอนเจ็ดห้องน้ำสามห้องนั่งเล่นที่จอดรถกี่คันก็ไม่รู้นะครับราคาก่อสร้างหลายสิบล้านแล้วดันสร้างกลางธรรมชาติอีกวันนี้เราจะมาเจาะลึกวิธีการเลือกวัสดุปูพื้นกันอ่าทุกคนเห็นปัญหาไหมครับเวลาเราต้องเลือกวัสดุเนี่ยครับเราจะต้องมานั่งโฟกัสว่าสภาพของวัสดุการใช้งานแล้วก็บริบทของพื้นที่วัสดุเป็นยังไงอ่าบ้านขนาดนี้นะครับเราต้องการจะเลือกวัสดุที่มันเข้ากับธรรมชาตินิดนึงให้มันตอบรับกับบรรยากาศดีๆเราก็ควรเลือกเป็นวัสดุไม้มันจะได้ relate เชื่อมโยงความสัมพันธ์จากธรรมชาติเข้ามาอ่าแต่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าไอ้ตัวไม้เนี่ยครับเวลามันไปอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศที่มันมีการยืดหดมากๆเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะต้องดูแลเขาเยอะหน่อยผมก็เลยไปเฟ้นหาวัสดุตัวหนึ่งนะครับที่ใครๆเป็นแฟนคลับช่องสถาปนิกบ้านๆเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มันขึ้นมาทดแทนได้เออมันก็จะเป็นตัวกระเบื้องยางเราก็เลยเลือกตัวที่ดีที่สุดที่พรีเมียมที่สุดเฮ้ยนี่เราเห็นไหมพอเวลาเราเลือกกระเบื้องยางเนี่ยหลายๆคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าพอฟังคำว่ากระเบื้องยางเนี่ยมันดูรู้สึกเหมือนเสื่อน้ำมันบ้านต่างจังหวัดใช่ไหมหรือว่าวัสดุแบบบางๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระเบื้องยางในตอนนี้เขาพัฒนาส่วนผสมแล้วก็วัสดุที่เอามาทำเป็นเนื้อเนี่ยที่มันค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูเจาะลึกๆเลยที่โรงงานก่อนที่เราจะเลือกมาสเปควัสดุในบ้านของเราเราจะเอามาใช้ในโครงการบ้านของเราเพื่อให้ได้คุณภาพชีวิตที่ดีเหมาะกับทุกคนในครอบครัวอ่าไปดูกันเลย อย่าลืมกด subscribe และวันนี้นะครับเราอยู่กับโรงงานที่ขายกระเบื้องยางมามากกว่าหนึ่งล้านตารางเมตรโอ้โหหนึ่งล้านตารางเมตรเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีโน้ตฮาวนะฮะในการติดตั้งกระเบื้องยางเนี่ยติดแล้วมีปัญหาติดยังไงไม่ให้มีปัญหาเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามาอยู่กับ ผู้เชี่ยวชาญด้านกระเบื้องยางกันเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฟิร์นนะคะ จากแบรนด์ Rococo ค่ะ พื้นไวนิลลายไม้ค่ะ
อืมพื้นไวนิลลายไม้มันคืออะไรครับคุณเฟิร์ส
สมัยก่อนเราจะเรียกว่าพื้นกระเบื้องยางใช่ไหมคะ
อืม
แต่ตอนนี้เราวิวัฒนาการมาเป็นพื้นไวนิลค่ะ พื้นไวนิลเนี่ยก็จะทำให้มีรูปลักษณ์ที่สวยงามเพิ่มขึ้น มีความแข็งแรงที่เพิ่มขึ้นค่ะ และสามารถติดตั้งได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นค่ะ
อืมอย่างกระเบื้องยางในความทรงจำของผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นแบบม้วนๆโลๆมาแล้วก็ปูทับกระเบื้องไปเลย
อ่าใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ในสมัยใหม่เนี่ยค่ะ เราก็จะมีการติดตั้งแบบสองแบบค่ะ ก็คือยังคงมีติดตั้งด้วยแบบกาวนะคะ
กับ
แล้วก็มีติดตั้งด้วยแบบคลิปล็อกค่ะ
อืม ไอ้แบบกาวกับแบบคลิปล็อกเนี่ยครับมันต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ อ่าหนึ่งนะคะก็คือต่างกันในเรื่องของการติดตั้งค่ะโอเคค่ะในแบบรุ่นกาวเนี่ยเราก็จะติดตั้งด้วยวิธีติดตั้งทากาวลงไปเนาะแล้วก็จะใช้ติดตั้งลงไปแบบแผ่นต่อแผ่นนะคะแล้วถ้าเกิดเป็นแบบคลิปล็อกเนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นลิ้นล็อกที่ลิ้นล็อกเนี่ยมันยึดแน่นติดกันแล้วเนี่ยเวลาที่ปูเนี่ยค่ะสามารถปูได้เรียงยาวค่ะและรอยต่อเนี่ยเห็นเป็นเพียงเส้นผมด้วย
ครับ อือฮึ อือฮึ วิธีการเตรียมพื้นเนี่ยมันต้องเตรียมยังไงครับ
ค่ะถ้าเป็นถ้าอย่างสองตัวนี้วิธีการเตรียมพื้นเหมือนกันเลยค่ะคือพื้นถ้าเป็นพื้นบ้านสร้างใหม่เนาะก็ให้เขาเตรียมเป็นพื้นปูนขัดมันค่ะ
อือฮึ
อ่าผิวหน้าเรียบนะคะโอเคค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นพื้นเดิมของลูกค้าเนี่ยเป็นพื้นแกรนิโต้พื้นหินอ่อนพื้นแกรนิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดตั้งทับได้เลยโดยที่พื้นเดิมเนี่ยคงสภาพที่สมบูรณ์นะคะไม่มีชำรุดถ้ามีชำรุดอะไรเนี่ยต้องแก้พื้นเดิมให้เรียบร้อยก่อน
อืม อืม อือฮึ อือฮึที่วางอยู่เนี่ยครับมันมีอยู่สามรูปแบบใช่ไหมมันแตกต่างยังไงบ้างครับเนี่ย
ค่ะก็คืออ่าเราเรียกว่าสามซีรีส์ค่ะตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นกาวเนาะก็จะมีความหนาที่สามมิลค่ะตัวที่สองตัวนี้นะคะก็จะมีความหนาที่ห้ามิลค่ะเป็น
ครับ
SPC ค่ะและตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวพรีเมียมสุดค่ะเป็น ดับเบิลยู พี ซี จะมีความหนาที่เจ็ดมิลตัวนี้เราดีไซน์ออกมาเพื่อให้เปรียบเสมือนไม้จริงมากยิ่งขึ้นค่ะในเรื่องของสีเอยลายไม้เอยให้ละมุนและดูสวยงามค่ะ
คุณเฟิร์สครับผมถามหน่อยดิเดี๋ยวนี้เราเห็นกระเบื้องยางในท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
เดินไปตรงไหนก็เจอกระเบื้องยางทั้งหมดเลย
อ่าใช่ค่ะ
ความแตกต่างของ Rococo กับของแบรนด์ทั่วๆไปในท้องตลาดมันต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะใน Rococo ของเราเองนะคะเราก็จะมีในเรื่องของมาตรฐานมารองรับเนาะเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าเวลาที่เลือกใช้สินค้าเราแล้วเนี่ยสินค้าเรามีคุณภาพค่ะอย่างเช่นในเรื่องของลิ้นล็อกเนี่ยของแบรนด์ Rococo เราเองเนี่ยค่ะเราเลือกใช้แบรนด์ของวาเลนเก้นะคะเป็นจากประเทศสวีเดนค่ะทำไมเฟิร์สถึงแนะนำว่าโอเคเรามี license ในเรื่องของลิ้นล็อกค่ะเวลาเวลาเข้าลิ้นล็อกนะคะเราก็เอียงสี่สิบห้าค่ะสอดเข้าแบบนี้นะคะกดลง โอเค
อ๋อมันอยู่เลย
ใช่ค่ะถ้าดึงยังไงก็จะไม่ออกจากกันเลยเพราะด้วยความเหนียวของลิ้นล็อกที่ดีนะคะเวลาที่ล็อกติดกันแล้วอาจจะไม่แยกออกจากกันเลยและรอยต่อเนี่ยคุณมินจะมองเห็นเป็นเพียงแค่เส้นผมเลยเนาะแม้แต่น้ำเนี่ยยังไม่สามารถไหลซึมผ่านจากด้านบนลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ
อืม และไอตัวกระเบื้องยางตัวที่ทากาวอ่ะคุณเฟิร์สเขาทากาวอะไรอะครับเอากาวยูฮูทาได้ไหม
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ค่ะจริงๆตัวนี้ก็ต้องใช้กาวที่ติดตั้งพื้นไวนิลนะคะแล้วก็กาวที่ใช้แนะนำให้เป็นกาวที่เป็น water base นะคะเพราะถ้าเกิดเป็นกาวทั่วๆไปเนี่ยมันอาจจะมีสารพอเราติดตั้งให้กับลูกค้าไปแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลอันตรายต่อผู้อยู่อาศัยได้ค่ะ
อือฮึ อืม มันมีการยืดหดตัวไหมเหมือนเหมือนกันไหม
อ่าจริงๆมีค่ะมีอยู่แล้วค่ะโดย main หลักของพื้นไวนิลอ่ะมันมีการยืดขยายอยู่แล้วเนาะแต่ตัวคลิปล็อกอ่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยเหมือนที่เฟิร์สแจ้งไปเบื้องต้นว่ามันเป็นลิ้นล็อกที่ล็อกต่อกันนะคะเวลาที่เราปูเรียงกันเป็นผืนยาวแล้วเนี่ยเวลาเขาจะยืดหรือขยายเนี่ยค่ะเขาจะดึงกันไปทั้งผืนรอยต่อลูกค้าก็จะมองเป็นเห็นเป็นเพียงเส้นผมแบบนี้อยู่ดีค่ะจะไม่เกิดร่องเหมือนตัวรุ่นกาวค่ะ
อืม อืม อ่าฮะแล้วไอ้ตัวกระเบื้องยางของเราเนี่ยไอ้ตัวไวนิลเราเนี่ยครับมันมีความต่างยังไงกับไอ้ตัวลามิเนตไอ้ตัว
ค่ะ
Engineering Wood ครับ
ในเรื่องของความชื้นอย่างเงี้ยตัวไวนิลเนี่ยจะทนความชื้นได้มากกว่าเพราะอย่างถ้าเกิดเป็นพื้นลามิเนตหรือเป็นไม้ engineering wood เนี่ยพวกนี้ main หลักของเขาอะคือไม้เนาะเวลาที่ น้ำซึมน้ำรั่วปวกมาพื้นเสียหายหมด แต่พื้น Vinyl อะค่ะ ทนน้ำกันปลวกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สัมผัส ก็ใกล้เคียงนะผมว่า
ค่ะผิวสัมผัสมันก็คือพื้น
เหมือนเหมือน
Vinyl ค่ะ เราเขาเรียกว่าเราจะมี texture ด้านบนค่ะ
อือฮึ
texture ด้านบนเพื่อให้ความรู้นิดนึงละกัน อย่างในของ Rococo ค่ะ เราจะมี texture ด้วยกัน สาม แบบ
อือฮึ
คือหนึ่ง อ่า texture ที่ถ้าลูกค้าสัมผัสอันนี้จะผิวเรียบ
อือฮึ
เนาะ จะเป็น texture ที่ผิวเรียบ สอง texture อันนี้ก็คือจะเป็น texture ที่มีคลื่นค่ะ
อืม
อ่า เดินแล้วมี มีคลื่นนิดนึง มีความรู้สึกกับ texture ของพื้นเวลาที่เหยียบไป และ texture ที่สามจะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็น Resistor Embossed ค่ะ ตัวนี้ที่เฟิร์สแนะนำตัว ดับเบิลยู เจ็ดร้อย อ่ะ มันเหมือนเปรียบเสมือนไม้จริง เพราะ texture กับลายไม้ match ตรงกัน เราทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเปรียบเสมือนไม้จริงมากยิ่งขึ้น
อืม
ค่ะ Rococo อ่ะทุกรุ่นของเราอ่ะเราจะมีชั้น wear layer กันสึกที่อยู่บนผิวหน้าสุดนะคะ ตัวตัว wear layer เนี้ยจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันผิวค่ะ ช่วยลดรอยขีดข่วน คือไม่ใช่ว่าแบบว่าลากนิดลากหน่อยเป็นรอยง่ายไม่ค่ะ
อืม
ไม่ถึงขนาดนั้นใช่ค่ะก็เลยทำให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าพื้น
อือฮึอือฮึอืม
Vinyl ของเราเนี่ยไม่เป็นรอยง่ายค่ะ
อ๋อ ไอตัวของ section ของแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างระหว่างสามตัวเนี่ยครับ
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
อ่าเริ่มตัวแรกเนี่ย
อย่างตัวนี้ก็คือจะเป็น Vinyl ล้วนนะคะ ก็คือจะไม่มีอะไรตัวผสมเลยก็คือแต่ละชั้นเนี่ยก็คือแต่ในเบื้องต้นอะผิวหน้าด้านบนเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของ
อืม
wear layer แล้วก็มี ยู วี Sunface อยู่แล้วนะคะ ยู วี Sunface เนี่ยก็คือช่วย อ่าเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่ไม่ให้สีลอกจางค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมี wear layer ก็คือเหมือนที่เกริ่นไปเบื้องต้นว่าเป็นชั้นกันสึกเนาะที่เราช่วยลดรอยขีดข่วนค่ะทำให้พื้น
อ่า อือฮึ
Vinyl เนี่ยไม่เป็นรอยง่าย
อันนี้ทั่วทั่วไป
อันนี้ทั่วๆไปค่ะ
ทั่วไป
ก็จะเป็น SPC เนาะ SPC อะค่ะ ข้อที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวชั้นตัวเนี้ยจะไม่เป็น Vinyl ล้วนและจะมีการผสมผงหินเข้าไปเพื่อให้เนี่ยค่ะวัสดุเนี่ยมีความแข็งขึ้นห้อยตัวน้อยลงนะคะ
อืม อื ม ก็คือศัพท์ช่างอ่ะเขาจะบอกว่าอันเนี้ยมันจะให้ตัวเยอะ
อ่ะห้อยตัวเยอะใช่มันจะยืด
พอมันให้ตัวเยอะเนี่ยมันจะ
ขยายง่ายค่ะใช่แล้วเพราะเนี้ย
อ่า อันนี้ผสมผงหินเข้าไป
อ่ะเพื่อให้วัสดุเนี่ยแข็งขึ้นค่ะการห้อยตัวที่น้อยลงค่ะทำให้การช่วยลดการยืดหดได้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีโฟมรองมาให้ในตัวทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากที่ต้องไปมาเอาโฟมซื้อโฟมมาปูรองเองเนาะค่ะ
อ๋อ อื ม อืม
ด้านหลังตัวนี้ก็คือจะเป็นโฟม ไอ เอ็กซ์ พี อี ค่ะ ไอ เอ็กซ์ พี อี โฟมก็คือเหมือนว่าเราอ่ะฉายแสงเพื่อปิดรูพรุนของโฟม ของตัว ไอ เอ็กซ์ พี อี นะคะ เพื่อหนึ่งเราอะไม่มีรูพรุนเนี่ยมันจะช่วยซับเสียงได้ดีค่ะ ตัวนี้ค่ะสามารถช่วยซับเสียงได้มากถึง
อืม
ยี่สิบ เดซิเบล เลยนะคะ
อืม
และสองเวลาที่ลูกค้าเดินเหยียบแล้วค่ะทำให้นุ่มสบายเท้าค่ะ
อืมโอเคคุณเฟิร์สพาไปดูหน่อยว่าสีมันมีสีแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ ได้ค่ะเฟิร์สก็แนะนำให้เนาะถ้าอย่างรุ่นเนี้ยก็คือจะเป็นตัวรุ่นกาวค่ะแต่เราทำมาเป็นสีแบบปูนเปลือยเรามีถึงหกโทนสีเลยอ่าจะมีความไล่ระดับมีเข้มมีเป็นแบบดำเลยก็มี
อืม อ๋ออันนี้ไม่ใช่ลายไม้เป็นลายปูน
ใช่ค่ะเรามีลายปูนด้วยใช่ค่ะแล้วก็ถ้าถัดมาทางนี้ค่ะก็จะเป็นตัวรุ่นกาว
ปูนเปลือย อ๋อ
อ่าตัวรุ่นกาวตัวตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่สุดเพราะว่าทาง
อือหือ
interior ปีนี้เหมือนเทรนเข้ามาค่ะเขาบอกว่าสีดำอยากได้สีดำบ้างก็จะเป็นดำสนิท
อ๋อ นี่ไง โหนี่ใช้ได้เลยดำเลย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
โอเคค่ะ ถัดมาเรื่อยๆตัวข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เฟิร์นแนะนำไปก็คือตัว เอส ห้าสามศูนย์ ค่ะ จะมีทั้งหมด สิบหก สีเลย
อันนี้นุ่มๆหน่อย
ใช่ค่ะใช่
แนวนุ่มๆหน่อย
ถ้าเป็นด้านล่างด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู เจ็ดร้อย ดับเบิลยู เจ็ดร้อย เองแล้วก็มีโทนสีเข้มด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ลูกค้าก็นิยมตกแต่งห้องเป็นโทนเข้มค่ะ
อื ม อืม
ถ้าถัดมาก็จะเป็นด้านนี้ ด้านนี้ก็จะคือเป็นลายก้างปลาค่ะ ลายก้างปลาก็มีทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ เนี่ยเหมือนที่เฟิร์สแจ้งว่าก้างปลาหลับปูหมาจะเป็น two-tone ในตัวมีความโดดเด่นของเขาอยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
แล้วก็จะที่ตัวนี้แนะนำจะแตกต่างเลย เป็นก้างปลาลายหินค่ะ
อืมกังปลาลายหินอ่อน
อ่าเป็นก้างปลาลายหินอ่อนค่ะ
เป็นคลิปล็อกเหมือนกัน
เป็นคลิปล็อกเหมือนกันค่ะ
อืมเออนี่น่าสนใจ
ใช่ สร้างความแปลกใหม่ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็จะมาถัดมาก็จะเป็นด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็คือจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาใหม่ของปีนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของลายหินค่ะ จะมีหลายเฉดให้ลูกค้าได้เลือก
เอ๊ะอย่างเงี้ยฮะคุณเฟิร์สมันเหมือนไม้เลยเนี่ย เพื่อนๆจะถามว่าเอ๊ะเราทาสีย้อมไม้ได้ปะ
อ๋อ ไม่ได้ค่ะ เพราะอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม้เนาะ มันเป็นพื้น Vinyl ค่ะ
อือหือเออ
ไม่ไม่แนะนำค่ะ
ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันคือ Vinyl มันทาสีย้อมไม้ไม่ได้ทาก็ไม่ติดนะสมมุติว่าไอ้ตัวนี้ครับเออผมเอาไปปูเพราะห้องทำงานห้อง
ใช่ค่ะ
อ่านหนังสือลูกๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วมันมีโอกาสที่จะมีเด็กไปเขียนพื้นอย่างเงี้ยเออเราจะป้องกันปัญหาพวกนี้กันยังไงครับ
อืมอืม ค่ะคือถ้าถามจริงๆแล้วอะถ้ารีบทำความสะอาดอะมันก็คงไม่ทิ้งคราบฝังรอยไว้หรอกเนาะแต่ถ้าเกิดมันทิ้งไประยะเวลานานนะคะมันอาจจะเกิดคราบฝังลึกได้
อือหือ
หรือไม่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะก็จะเป็นทางด้านมูลก็จะเป็นในเรื่องของพื้นม้วนนะคะ
อือหือ อ่าฮะ
ดูอย่างตัวอย่างนะคะอย่างอันนี้ค่ะ
นะครับ
texture เขาจะเป็นผิวเรียบค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็พื้นม้วนเนี่ยจะติดตั้งแบบยกแผ่นค่ะ
อ๋อ
ใช่ทำให้รอยต่อน้อยลงคราบฟงคราบฝังเนี่ยแล้วก็เรื่องของฝุ่นเนี่ยก็คือถ้าลูกค้ากลัวตัวพื้นม้วนก็จะตอบโจทย์กว่า
ก็คือ แบบนี้กับแบบแบบนี้ให้ feel ธรรมชาติแบบนี้
ใช่
มันเหมือนว่า texture น้อยกว่าเพราะฉะนั้นทำความสะอาดก็น่าจะง่ายกว่า
ใช่ค่ะใช่ จะเหมือนในโรงพยาบาลหรืออ่าโรงเรียนเด็กอนุบาลนะคะ
อืม
อ่าจะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อโอเคอันนี้คือความต่าง
ค่ะคุณมินเดี๋ยววันนี้เฟิร์สก็พามาเยี่ยมชมในเรื่องของ warehouse การเก็บสินค้าของตัวพื้นไวนิลนะคะลองเยี่ยมชมดูว่าด้านเรามีการเก็บสต็อกสินค้าเยอะมากมายเลยค่ะ
อืม
สีหนึ่งเนี่ยเรามีสต็อกไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตรนะคะแต่ช่วงนี้ Rococo เราเนี่ยขายดีจริงๆค่ะยิ่งเป็นรุ่นก้างปลาเนี่ยค่ะยิ่งขายดีมากเลยตอนนี้สินค้ายังขายสต็อกอยู่เลยค่ะพี่วิน
อืมขนาดสต็อกเยอะขนาดนี้แล้วยังไม่พอขายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เวลาสั่งเนี่ยเราต้องสั่งกี่วันครับ
โดยปกติค่ะเราจะมีสต็อกที่เพียงพอกับลูกค้าอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นงานโครงการหรือเป็นพื้นที่จำนวนมากๆค่ะก็โดยปกติก็คือ
อ๋อ อืม
สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันค่ะ
อืมโอ้โหใช้ได้เลย
ค่ะ
นะครับอันนี้ภาพบรรยากาศทั้งหมดเนาะของสต็อก
เนี่ยค่ะที่มาของจำนวนที่ขายได้หนึ่งล้านตารางเมตรค่ะ
อือฮึข้างหลังนี่คือเรา import นำเข้ามาทั้งหมดเลยนะเฟิร์ส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะเรายังไม่ได้คุยกันเลย
อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นคลิกล็อกก้างปลาค่ะคุณมิน ถ้าคุณมินสังเกตได้ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนที่เราปูก้างปลาจะเป็นตัวรุ่นธรรมดาเนาะปูไปแล้วอาจจะมีร่องมีอะไรใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ย
อือฮึ
Rococo อ่ะเราทำมาให้มันทันสมัยขึ้นพรีเมียมมากกว่าเดิม
อื ม
คือเรามาใส่ลิ้นล็อกที่เป็นเฉพาะก้างปลาโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมออกแบบเนี่ยพื้นที่จะปูเป็นก้างปลาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะไม่มีตัวที่เป็นลิ้นล็อก
ไม่มีค่ะไม่มีจะเป็นตัวธรรมดาเลยค่ะที่เราคุยกัน
อ๋อ อ๋อ อ่ะเราคุยมาทั้งหมดแล้ววิธีการติดตั้งทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคนอยากรู้ราคาแล้วครับคุณเฟิร์สว่า
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย Luxury Premium Premium ขนาดเนี้ย
ตัวนี้
ตารางเมตรละเท่าไหร่
โอเคค่ะตัวนี้นะคะราคาตั้งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะรองลงมาถ้าเป็นตัว
อืม
ห้าจุดสาม มิลตัวนี้อยู่ที่ราคาตั้ง เจ็ดร้อยยี่สิบ ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะตัว สาม มิลราคาตั้งอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็คือราคาเนี่ยสามารถลดลดลดลงได้เนาะถ้าอยู่ที่พื้นที่ของลูกค้าค่ะว่าพื้นที่มากราคาก็จะลดลงค่ะ
อืม ใครทักแล้วบอกมาจากเพจสถาปนิกบ้านๆเนี่ยมีส่วนลดไหมฮะ
ค่ะมีส่วนลดค่ะลูกค้านะคะดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะแคปหน้าจอค่ะแล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ นะคะ แอท Rococoflooring ค่ะลูกค้าเนี่ยจะได้ส่วนลดมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับค่าแรงติดตั้งค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เกิดต้องการสอบถามข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจ Rococoflooring ค่ะทางโซเชียลมีเดียค่ะ
อืมโอเคแล้วไปเจอกับพี่เซลล์สวยๆแบบคุณเฟิร์สแบบนี้ได้เลยนะครับ
ยินดีบริการค่ะ